เอาใหญ่ๆนี่แม่ นี่พะมดเออ เอา ตั้งแขนก็นี่ตั้งก้นก็นี่ดีดูดหัวเฮาอ่ะนี่โอ้พูดนืดเข้าไปอ่ะดู โอ้ยจืดเนืดเข้าไปเออโอ้ยอะ วะ อ่ะ เอ้ยโอ้ยเดียมองตีนโอ้ไปนี่พะอะไรเข้าแล้วเข้าแล้ว โกนนะโอ้ยขวัญเข้าไปป่ะเออนั่น เอออ่าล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 าโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลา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 อือโอ้ยดินตั้งใดก็ได้หนีบหมด โอ้ยเดียมองตีนโอ้ย เออเฮ้ยยิ่งใหญ่นี่โอ้ยเอาก้นกูมีนะเออ โอ้ยยิ่งดิ้นยิ่งหนีบเออยิ่งดิ้นก็ยิ่งหนีบโอ้ยหัดปังน่องหัด เอาแหละคายแหละเออคายแหละโอ้ ว่าแล้วยังเอานิ้วมือเขาอยู่เออ ลา เออลา ว่ะ ปล่อยแหละเออปล่อยแหละว่ะ โอ้ยดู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 ป่าบุบเออ บัวสัวบุบเออ เออ ตายละองค์ตีนข้ามีละผ่า พ่ายหมดอ่ะเออพ่ายหมดอ่ะว่ะพอก่อนบ่ มันแล้วตะกะ
เดิมกับมันแล้วมันปิดคนเดียวมัน
เอ อลวกยังบอก อ่าบีบก้นให้มาเออ โอ้ไปบีบเตอะสวาบุบเออ โอ้ยสัวแหละเออสัวแหละว่ะ ยุ่มไปเออไปยุ่มก้นนะกาว่าเดียม ขมิบตูดติกติกอ่ะ โอ้ยเอาหำลาเดือดเฮ้เอาตั้งเพมละยุ่มก้นน้ำแล้ว โอ้ยขมิบแล้วนะเออขมิบแล้วนะไปย่าเออไปย่าว่ะ สวะแหละเออสวะแหละเออ เออสวะตั้งเพเอาตั้งปูนแหมละเออ ตายละเดียมอยู่เออเดียมยุ่มเดียม